สิ่งดีๆที่กำลังรอพบเจอคุณอยู่คืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกันย์ สิบถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ห้าเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ แล้วก็ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนจิตใจดีนะคะ ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร ชอบอยู่คนเดียวรักสันโดษนะคะ พลังงานของคุณก็คือไม่ชอบการนินทา ไม่ชอบการเข้าสังคม ชอบอยู่คนเดียวจิตใจดี อาจจะออกแนวธรรมะธรรมโมนะคะ คนหัวโบราณหน่อยๆด้วย เป็นคนที่อัธยาศัยดีพูดเพราะจริงใจนะคะ แม้ว่าไม่ชอบสุงสิงกับใคร แต่ก็ไม่ใช่คนหยิ่งนะคะ พบปะพบเจอก็คือสามารถยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ห้าเหรียญขึ้นมาอาจจะมีความไม่ราบรื่นทางด้านการเงินก็ได้นะคะ การเงินติดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังไหมนะคะ ในสถานการณ์ช่วงนี้ แต่ในเรื่องของหัวใจมีสิบถ้วยกับอัศวินถือถ้วยขึ้นมา ด้านความรักความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่อาจไม่ได้มีปัญหาเลยนะคะ ก็คือความรักความสัมพันธ์ดีมากๆ เพียงแค่ทางด้านการเงินอาจจะมีติดขัดบ้าง ชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะมาหาคุณนะคะ หรือว่ารอที่จะพบเจอกับคุณนั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะ สิ่งดีๆที่กำลังรอพบเจอกับคุณนะคะ เป็นเรื่องอะไร ความเด็ดขาดนะคะ การตัดสินใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบชัดเจนมากขึ้นนะคะ ความพยายามความอดทนของคุณก่อนหน้านี้ การต่อสู้ฝ่าฟันของคุณนะคะ ความขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่เข้ามานะคะ จะสามารถแก้ไขจัดการได้นะคะ หากว่าตอนนี้นะคะ ในชีวิตที่คุณพบเจอเนาะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือว่าการเงินนะคะ ที่จะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ อีกไม่นานนะคะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ก็คือเข้ามาตอบแทนความพยายามความอดทนความตั้งใจของคุณนั่นเองนะคะ ความพยายามความอดทนความตั้งใจความเด็ดขาดไม่ย่อท้อแม้จะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาหรือว่ามีคู่แข่งนะคะ มีใครที่ไม่เห็นด้วยกับคุณก็ตามนะคะ พลังงานของปัญหาอุปสรรคหรือว่าการทะเลาะเนาะ คุณจะสามารถจัดการได้แล้วก็จัดการได้ดีด้วยนะคะ ถ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งดีๆนี้อีกนะคะ ถ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งดีๆนี้อีก อัศวินถือดาบ ความมุมานะ ความตั้งใจ เอาจริง เอาจังนะคะ หรือว่าหากเป็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ พลังงานของอัศวินถือดาบก็คือควบม้ามาอย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะคะ ปัญหาที่คุณกำลังพบเจออยู่ในตอนนี้นะคะ ใกล้ที่จะแก้ไขได้นะคะ ใกล้ที่จะผ่านพ้นแล้วนั่นเองนะคะ การเงินนะคะ หน้าที่การงานที่มั่นคงขึ้น การเงินที่ดีขึ้น จากห้าเหรียญนะคะ อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังเนาะ ก็คือเงินขาดมือบ้างนะคะ พลังงานของคิงถือเหรียญก็คือนอกจากจะ มีพอใช้ยังเหลือกินเหลือเก็บอีกนั่นเองนะคะ คิงถือเหรียญก็คือการเงินจะไม่ติดขัด แล้วก็มีเหลือด้วยนะคะ เก้าถ้วยนะคะ ตัวเลือกทางเลือกชีวิตที่อู้ฟู่มากขึ้น มีกินมีใช้สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะคะ พลังงานของเก้าถ้วยเนาะ เป็นเหมือนกับการ enjoy eating นะคะ การเฉลิมฉลอง งานเลี้ยง งานปาร์ตี้ คือมีความสุขกับการกินก็ได้นะคะ นอกจากการเงินที่ดีขึ้นนะคะ ชีวิตก็ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ สองถ้วยนะคะ หากว่าใครอยากสร้างครอบครัว มีคนที่อยู่ในใจนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินออมเงิน เพื่อที่จะได้สร้างฐานะสร้างครอบครัว มีเกณฑ์ว่า อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ พลังงานของเนื้อคู่ พลังงานของการแต่งงานนะคะ การอยู่เคียงคู่เคียงข้างความรักที่ดีมากๆ หากว่าตอนนี้สถานการณ์ในชีวิตของคุณนะคะ โดยปกติโดยทั่วไปแล้ว หรือว่าเรื่องอื่นๆก็คือไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอุปสรรคอะไร หากมีก็จะมีแค่การเงินนะคะ อาจจะมีชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างในบางเดือนนะคะ การเงินมีการติดขัดไม่ราบรื่นบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนอื่นด้านอื่นก็คือปกติดี บางคนก็อาจจะยังคงเป็นโสดนะคะ บางคนกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ หรือว่าบางคนมีคนที่คบที่คุย มีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว อยากชัดเจนนะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ว่าอาจจะติดขัดเฉพาะด้านการเงินที่ยังไม่คล่องมือเท่าไหร่ก่อนหน้านี้นะคะ สิ่งดีๆที่กำลังรอพบเจอกับคุณอยู่ก็คือการเงินนะคะ การเงินที่ดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากมีพอใช้พอจ่ายแล้วก็มีเหลือกินเหลือเก็บนั่นเองนะคะ หลังจากที่ชีวิตดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคนที่อยู่ในใจนะคะ สเต็ปต่อไปของชีวิตนะคะ ก็คือการสร้างครอบครัว การมีความรัก การเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้พบเจอกับความรักนั่นเองนะคะ หากว่าตอนนี้คุณเป็นคนโสดนะคะ อีกไม่นานนะคะ สถานะการเงินของคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง ชีวิตของคุณมีความมั่นคงมากขึ้น คุณก็จะเปิดโอกาสให้กับความรักได้เข้ามาทักทายหัวใจของคุณนั่นเอง แต่หากว่าคุณเป็นคนที่มีคู่ มีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว หน้าที่การงานของคุณก็จะมั่นคง การเงินของคุณก็จะมั่นคงมากขึ้น คุณก็จะมีเวลาให้กับคนรักของคุณมากขึ้น หรือว่าบางคู่อาจจะมีการวางแผนเกี่ยวกับอนาคตร่วมกันกับคนรัก การสร้างครอบครัวหรือว่า การพัฒนาความสัมพันธ์ให้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ